สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ก็ขออนุโมทนาต่อการเดินเล่นของเราในบ่ายวันนี้
เรา สุขสำราญ ชมสวน
อนุโมทนาต่อคณะแม่ชีที่ทำงานที่จะให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เดินอย่างมีความสุขที่ได้เดิน แม่ในฐานะคนแอบดูก็อดขำไม่ได้ เห็นใจอยู่เหมือนกันว่าสอนยาก ถ้าจะอ้างเหตุข้างนอกก็บอกว่ามันหนวกหู แต่ถ้าจะอ้างเหตุข้างในก็เพราะว่าไม่เพียร บังเอิญ ไปเดินกวาดเรือนไทย เพราะว่าเพิ่งกลับจากต่างประเทศแล้วยังไม่ได้เดินทั่วบ้านเลยวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เดิน หลังจากที่มาถึงเพราะมีประชุมติดต่อกัน2 วันอย่างยาวนานตลอดทั้งวัน แล้ววันนี้ก็อยากจะฟังว่าแม่ชีกะหลงสอนอะไรก็เลยไม่ลงสอนเพื่อจะได้ประเมินว่าเอ๊ะตอนที่ไม่อยู่นี่แม่ชีสอนอะไร ก็ไม่ได้คิดว่าจะดูอะไรหรอกที่จริงก็ดูใจตัวเองในขณะที่ฟังเสียงแม่ชีกะหลงสอน ก็สอนดีๆนะ สอนละเอียด จะหันตัวกลับก็ต้องมีสติ เท้ากระทบพื้นเท้าหน้าแตะพื้นเท้าหลังยกส้นอะไรก็รู้สึกว่า มันก็น่าสนใจ แต่ไฉนเวลาเดินจริงๆไม่เห็นใจมันอยู่กับเท้าเลย ลอกแลกไปหมด จะฮุบกันระหว่างทางยังมีเลย น่าเอ็นดู อย่างนี้ต้องไปสอเพลินจิต มาอยู่กับค่ายมวยสอเพลินจิต มี footwork แบบมีลมหายใจ ก็รู้สึกว่าตอนนี้เส้นทางเดินจงกรมมันมีเสียงข้างนอกตอกเสาเข็ม แต่เสียงข้างนอกจะดังขนาดไหนถ้าใจมันเงียบจากการเอาเรื่องก็ไม่เป็นปัญหา เด็กๆจะต้องฝึก ที่จะต้องต่อสู้กับตัวเอง เหมือนอย่างเมื่อเช้าที่สอน บางทีใจมันอยากไปท่องเที่ยว โดยธรรมชาติของจิตมันชอบแส่สาย คิดนั่นคิดนี่ไปโน่นไปนี่ เดี๋ยวก็ไปจมอยู่กับอดีตที่แบบ ระทม แล้วบางทีมันก็ไปเหงากับอนาคตไม่รู้ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น จิตก็จะอ่อนกำลังเพราะไม่มีปัจจุบันขณะ ที่รู้ตัวทั่วพร้อม มันไปรู้อดีตบ้างไปรู้อนาคตบ้าง หรือภาษาง่ายๆก็คือ ไปเพลิดเพลินอยู่กับอดีตหรือบางทีมันก็ไปหวาดระแวงกับอนาคต เพราะฉะนั้นวันเดือนของเราก็คืออดีตและอนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน ถ้าใครเป็นอย่างนั้นจิตจะไม่มีกำลังเลย เดินหนึ่งรอบเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครไม่อยู่กับปัจจุบันขณะเลย จะไม่รู้เลยว่าเดิน เพื่อเดินคืออะไร มีแต่เดินเพื่อไปอ่ะ เหมือนคนก็ถามเดินไปไหน ไปนู่น มันไม่ใช่เดินอย่างมีความสุขที่ได้เดิน และถ้าเมื่อใดก็ตาม เดินอย่างคนที่ไม่มีความสุขที่ได้เดิน มันก็ไม่ถึง บางทีมันไปถึงเป้าหมายแต่มันไม่ถึง ในมิติทางจิตวิญญาณ เดินอย่างคนที่มีความสุขที่ได้เดินเนี่ยแหละถึง เพราะเป้าหมายในการเดินทางในชีวิตของเราคือความสุข ถ้าเราสุขที่ได้เดินไม่ใช่เดินอย่างไปหาความสุขมันก็ถึงแล้ว คนที่เดินไปหาความสุข บางทีมันไปถึง แต่มันก็ยังไม่สุข มันจึงไม่ถึง นี่เป็นภาษาธรรมะ เรียนอย่างมีความสุขที่ได้เรียนนะเด็กๆฟังอย่างมีความสุขที่ได้ฟัง แล้วฝึกที่จะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะหายใจอย่างมีความสุข อย่ารอว่าได้อะไรแล้วถึงจะสุข เพราะในระหว่างที่จะไปเพื่อให้ได้นั้นบางทีเรา เดินไปยังเครียดไปเราอยู่อย่างคนตายทั้งเป็น แล้วเราจะคิดว่าเราจะสุขได้อย่างไรเมื่อเราถึง เด็กๆต้องมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่เดินหลงทาง ไม่หลงทาง ถ้าไม่หลงทางก็ถึงถ้ายิ่งเพียรแล้วยิ่งหลงยิ่งเพียรก็ยิ่งหลงลึก อันตราย เอาละเป็นว่าเดินจงกรมเมื่อกี้ถือเป็นการเดินเล่นน่าเอ็นดู พอมาถึงแล้วจะแผ่เมตตาจึงพาแผ่เมตตาไม่ได้เพราะ จิตมันไม่สงบ ให้อย่างไม่สงบก็ไม่ถึง 2-3 นาทีจากนี้ถ้ารู้ตัวทั่วพร้อมอย่าลืมกลับมาหาความสงบภายในนะ กินข้าวอร่อยไหมเด็กๆเก็บใบไม้มีความสุขไหม แต่ฉันเดินบ้านแค่เพียง1 ชั่วโมงนี่เป็นความจริงมาถึง2 วันเพิ่งได้เดินเมื่อกี้นี้ แล้วรู้สึกเสียดายว่าพวกเธอมาแล้วน่าจะแจกแปรงลวดเลยเนาะ ช่วยกันขัดบ้านน่ะ มาใหม่ได้ไหมอาทิตย์หน้าจะให้งานทำ ไม่มีใครยักหน้าสักคน ไม่ติดกันเทศเลยเหรอ ใครอยากอาสามาทำงานเนี่ยสมัครได้เลยนะจะไปขัดเรือนไทย เขากำลังทำสีกันเลอะเทอะไปหมด จะให้ไปขัดบ้านดินกำลังจะลงแขกบ้านดินอีก10 วัน นายกจะมาขอดูบ้านดินไม่ได้ตื่นเต้นเพราะนายกจะมาหรอกแต่ว่ารู้สึกดินมันบวม ไปเคาะบ้านดินเด็กๆได้ไปดูบ้านดินหรือเปล่าวันนี้ รู้สึกบ้านดินมันบวมไหม วันนี้ไปเคาะดูมันป้องๆชับก่อนเดี๋ยวต้องรื้อออกแล้วฉาบใหม่ ใครสนใจทำเวิร์กช็อปบ้านดินยกมือขึ้น ไหนพวกสนใจยกมือ อวชิราวุธนี่ดูบ้านดินกับทำบ้านดินคนละอารมณ์กันเลยนะพวกดูบ้านดินเนี่ยไม่รู้จักธรรมชาติของดินเราก็ดูไปอย่างนั้นแหละแต่ถ้าทำบ้านดินเนี่ยจะเห็นเลยเท้านวดดินดินนวดเท้าเป็นอย่างไร ใจสร้างบ้านเป็นอย่างไรนะ ทีนี้ ถ้าใครอยากจะมาช่วยทำบ้านดินนะพรุ่งนี้คุณแม่จะเปิดเวิร์กช็อปนวดดิน ใครมาก็จะพาเข้าไปนวดดิน เท้าสัมผัสพื้นจิตรู้ตื่นและเบิกบานเป็นอย่างไร แล้วก็ วันธรรมดาถ้าใครอยากจะมาฉาบดินตอนนี้มี leader อยู่2 คนคือนายดีกับแม่องุ่น คนที่ปั้น พระพุทธรูปที่บ้านดินนั่นแหละ ใครที่มีความรู้ในเรื่องของการที่จะ มา แบ่งปันเวลาและพลังงานเพื่อการ สร้างบ้านหลังใน เห็นรู้สึกเขามี VCD ที่ทำเสร็จมาแล้วได้ดูกันบ้างหรือเปล่า แม่ชีได้เห็น VCD ที่เขาทำเสร็จเรื่องบ้านดินไหมใจสร้างบ้านเนี่ย <laughs> แม่อยู่ที่นี่ ซานฟานแม่ยังเห็นเลย ไอ้ความใส่ใจนะจึงได้เรื่องอ่ะ เขาทำเสร็จแม่บอกส่งไปกับคณะทอดกฐิน1 แผ่น ดูจากคอมพิวเตอร์ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อกี้นี่มีพระ2 รูปจากวัดหนองประพงท่านเดินไปที่บ้านดิน แม่ก็บอกว่าเนี่ยกำลังมองเห็นว่าจะเรียนรู้กับดินอย่างไรรู้สึกมันพองๆแต่ไม่เป็นปัญหาของเราหรอกเพราะเราเชื่อว่าเมื่อใดก็ตามที่เราพึ่งตัวเองได้เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านที่เราจ้างเขาสร้างนะเด็กๆถ้าเราเห็นว่าบ้านมีปัญหาอย่างนี้เราจะโกรธมากเลย ทำไมรู้ไหม รู้ไหม มันง่ายมากต่อความรู้สึกอึดอัดขัดใจ เพราะเราพึ่งตัวเองไม่ได้เราจึงรู้สึกเสียดายเงินที่เราต้องไปลงทุนในการที่จะซื้อปูนใหม่และจ้างคนอื่นทำ อะไรที่มีเงินเข้าไปเกี่ยวข้องนะมันง่ายมากต่อใจของเราที่จะขุ่นมัวไปลองสังเกตดูสิ ลองตั้งข้อสังเกตเหล่านี้เรื่อยๆ เอ๊ะทำไมเราสบายๆบ้านดินมันจะโป่งก็เพราะเดี๋ยวเราก็เหยียบเองได้แรงก็ไม่ต้องใช้เงินใช่ไหม ดินเดี๋ยวเราก็มี เราก็ย่ำๆแล้วมันก็สนุกด้วยเพราะมันได้ทำงาน เป็นการ ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเผื่อว่าเมื่อใดที่เราจะต้องหยิบอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีค่ากับเราเพื่อไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งนั้นเราจะอึดอัดเราจะคับข้องเราจะรู้สึกเสียดายเราจะรู้สึก ไม่ดีอ่ะ ใครเคยเป็นคนสร้างบ้านบ้างยกมือสิ ใครเคยคุมปลูกบ้านยกมือสิ เป็นยังไง กว่าบ้านจะเสร็จเหนื่อยไหม ไม่เป็นดังใจอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเราไม่มี อิสระจากการพึ่งตัวเองจริงไหมมันต้องอาศัยคนอื่นและที่สำคัญคือเวลาอาศัยคนอื่นมันต้องจ่ายอ่ะ ใช่ไหม อันนี้ต่อเมื่อเช้านี้ที่เทศไว้สำหรับคนที่อยู่ตั้งแต่เช้าจะเห็นว่า ท่านก็จะย้ำย้ำย้ำในเรื่องของการที่จะพึ่งตัวเองให้มาก เมื่อกี้นี้มีทางไกลมาจากที่อเมริกาบอกว่าช่วงเดือน มกราจะมาช่วยทำโรงมหรสพทางวิญญาณด้วยดิน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมา สละ เวลาและพลังงานกับฝ่าเท้าที่จะมาช่วยกันเหยียบดินเนี่ยทดลองได้ในอาทิตย์หน้านี้จะทำเรื่องเวิร์กช็อปสร้างบ้านดินโดยนายดีก็จะเป็นผู้ที่จะคุมปฏิบัติการ ถ้าเด็กๆวชิราวุธมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกลุ่มที่2ที่3มาก็อาจจะมีโอกาสได้ลูบดินนี่ได้แค่ไปดูมือยังไม่ได้จับดินเลยใช่ไหม เด็กๆลองแวก ยกเสื่อแล้วเราเอามือ จับดูจะเห็นว่าใต้เสื่ออันนี้เป็นดิน มองมาข้างหน้าก็ได้สำหรับใครที่แบบอยู่ข้างหน้าเห็นดินไหมคะ ดินจับดินที่ลูก เย็นไหม เย็นไหมลูก เย็น คุณสมบัติของดินคือเย็นและยืดหยุ่นมาก ทำไมที่นี่เราไม่ทำพื้นเป็นปูนเพราะว่าเราต้องการให้คนนั่งที่นี่เนี่ยได้สัมผัสถึงความนุ่มของดิน ที่จริงเขาซ่อนเอาไว้ทุกเรื่องอะ โดยเฉพาะเรื่องการสอน เรื่องการกลับมาอยู่อย่างคนที่พึ่งตัวเองเนี่ย ต้องสอนให้คนเห็นถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม เบาะที่เด็กๆนั่งเนี่ยเราใช้มาแล้วเป็น10 ปีนะลูก เพราะศาลาอันนี้มันสร้างมา10 ปีมันก็มีมาพร้อมศาลาแต่ทำไมเราถึงต้องพูดว่ามันมีมาแล้ว10 ปี มันมากกว่าอายุของเด็กบางคนที่ยัง เดินไม่ได้หรือว่าเดินได้ต่อแตะที่นี่เพราะมันมีวิธีการใช้ของคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ใช้อย่างคนที่กตัญญู ไม่ได้ใช้เพราะว่าเบาะอันนี้มันคือเงินที่เราซื้อแต่มันหมายน้ำถึงน้ำใจของผู้คนที่อยู่เบื้องหลังการเย็บเบาะใบนี้ เพราะการมานั่งสมาธิที่นี่ก็มีอานิสงส์ต่อบุคคลที่อยู่เบื้องหลังคุณูปการต่างๆของการเป็นองค์ประกอบของการปฏิบัติของเรา วันนี้เมื่อกลับบ้านไปแล้วอย่ามองว่าวันนี้ ใครจะทำอะไรให้ฉันได้บ้างแต่จงถามตัวเองว่าวันนี้จะทำให้ใครมีความสุขเพราะการกระทำของฉันได้บ้างเมื่อเธอกลับไปถึงบ้านและโรงเรียนนะ คนหนุ่มสาวหลายคนที่มาที่นี่สิ่งที่น่าห่วงใยมากที่สุดก็คือ การกระตุ้นให้เรามีความเห็นแก่ตัวจากระบบการศึกษาซึ่งสอนให้เราเอาชนะคนอื่นและแข่งขันกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มาในที่ที่มันเป็นการเรียนรู้อีกมิติหนึ่งเนี่ยจึงอยากจะย้ำว่าที่นี่จะสอนเสมอว่าจงมีชีวิต ที่มีจิตที่คิดจะให้ที่เบาเพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลส ถอดถอนอคติออกจากใจของเราแล้วจงภาคภูมิใจหรือว่ามีมุทิตาจิตต่อตัวเองที่เราจะทำอะไรให้ใครได้บ้าง ชื่นชมยินดีในคุณงามความดีของคนอื่นแม้ว่าจะเล็กน้อยเพียงไหนก็ตาม ในความเบิกบานของคนอื่นคือความเบิกบานของเรา และถ้าเราเห็นใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา เราจะไม่ทำให้เขาต้องเจ็บปวดเพราะเราเพราะเขาเป็นคนพิเศษสำหรับเรา และถ้าเผื่อเขากำลังทุกข์เรามีกรุณาคือความปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนที่จะทำให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ ถ้าอย่างนั้นเธอจะเห็นว่าเธอจะเป็นบุคคลที่เป็นที่รักได้ง่ายกว่าเพราะความไม่เห็นแก่ตัวอย่างนี้ คนที่เห็นแก่ตัวจะไม่เป็นที่รัก อย่าพยายามทำตัวให้ตัวเองเป็นคน ที่จะได้ความรัก มันยาก ทำสิ่งที่ง่ายกว่าคือเป็นคนที่จะให้ความรักซึ่งทำได้ ทันทีที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทำตัวให้รักคนอื่นกับทำตัวให้คนอื่นรักเนี่ยอันไหนง่ายอันไหนยากลูก ตอบสักทีที่กันเทศชั้นแว่น ทำตัวที่จะรักคนอื่นง่ายกว่าทำตัวให้คนอื่นรักหรือทำตัวให้คนอื่นรักง่ายกว่าการทำตัวให้รักคนอื่น จ๊ะ เคยรักคนอื่นไหม ยากไหมลูกรักคนอื่น ไม่ยากแล้วทำตัวให้คนอื่นรักแล้วยากไหม ฮะ อ๋อไม่ยากทั้งคู่เลยเหรอแหมเป็นเด็กมีบุญมีบุญ อ่ะยกมือ ใครคิดว่าทำตัวให้คนอื่นรักง่ายกว่าทำตัวให้รักคนอื่นยกมือขึ้น ไหนว่าไม่ยากอะ เอาใหม่ถามใหม่ ใครคิดว่าทำตัวให้รักคนอื่นง่ายกว่าการทำตัวให้คนอื่นรักยกมือขึ้น โอ้ฉลาดมาก เมื่อกี้เราก็ทำแล้วล่ะลูก แผ่เมตตาเนี่ยคือทำให้เรารักคนอื่น แล้วแผ่เมตตาทีเดียวรักได้ทั้งโลกเลยง่ายจะตาย แต่ทำตัวให้คนอื่นรักเนี่ยเธอทำตัวให้คนในโลกนี้รักเธอได้กี่คน ลองนับสิทุกวันนี้มีคนรักเราได้กี่คน เอาใกล้ๆเลย ในห้องเรียนเนี่ยทำให้คนรักเราได้กี่คน แต่เรารักเพื่อนได้ทั้งโรงเรียนใช่ไหม ทำของง่ายนะอย่าไปทำของยาก ทำตัวที่จะรักคนอื่นได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน ก็ฝากเอาไว้ คำถามก็ไม่มีนะลูกที่บอกว่า ใครจะเขียนเอาไว้อ๋อมียอดเงินมาวางไว้นี่ ประกาศที่ทราบว่า จากเมื่อเช้านี้ ใครเป็นคนเขียน แม่อ่านแล้ว งงๆเอาใหม่ เขียนว่ายอดเงินสด 5,804 บาท รวมยอดสุข 16,374 ท่าน จำนวนคนวันนี้ 64 ท่านสรุป วันนี้มีคนที่สมัครเมื่อเช้านี้ 64 คนถูกไหมคะ มีเงินสดที่อยู่ในตู้บริจาค 5,804 บาทสาธุซะแล้ว20 บาทของเราและ1 บาทของเราด้วยอ่ะที่หย่อนตู้กิ้งกังเมื่อเช้านี้นะอนุโมทนา และรวมทั้งหมดจนถึงขณะนี้ 16,438 คนที่เป็นเจ้าของรายการนี่แหละชีวิตก็ขออนุโมทนาต่อพวกเราทั้งหลายในการที่จะช่วยกันนำธรรมะกลับไปสู่ บ้านเรือนสู่สังคม การให้ธรรมะก็เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสรรเสริญว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงเพราะฉะนั้นคนที่ให้ธรรมะต้องไม่อึดอัดคับข้องมันถึงจะชนะ กิเลสในใจของเรา ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับในวันนี้ช่วงสุดท้ายนี้มีใครที่อยากจะตั้งคำถามไหมคะ ถ้าคำถามไม่มี เป็นคำถามสดก็ได้มีไหมลูก มีไหมคะ ถ้าถามว่ามีไหมไม่มีเดี๋ยวเวลาเชิญระฆังกราบพระแล้วอย่ามาหาแม่นะไม่มีเวลาให้เพราะเดี๋ยวจะไปทำบ้านดิน ไม่มีใช่ไหม แน่ใจนะ ดีจังเลย ถ้าไม่มีคำถามเนี่ยแม่ก็ จะยุติ เวิร์กช็อปบ้านดินจะเริ่มพรุ่งนี้ ค่ะ ถามว่ากี่โมงเหรอ แม่จะ สอนธรรมะตอนเช้าก่อน แล้วก็ ตอนบ่าย กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วตอนบ่ายโมงเราเริ่มทำเวิร์กช็อปดีไหม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอมีเวลาสัก1 ชั่วโมงเดี๋ยวแม่จะไปวางแผนกันในดีก่อน แม่องุ่นมาแล้วจะต้องรื้อที่มันพองๆออกก่อนแล้วเดี๋ยวเรานวดดินกันตอนเช้าตอนบ่ายก็เริ่มได้ตอนนี้หรือถ้าใครจะมาเช้าก็ไปช่วยขนดินก่อนก็ได้มันมีดินสีแดงที่เขากำลังขุดอยู่พอดีเลยเราจะฉาบใหม่ทั้งหลังเพื่อที่จะทำให้มันแน่นขึ้นนะคะ ใครสนใจทำเวิร์กช็อปนะยกมือสิ โอ้มาไหมลูกพรุ่งนี้มาไหม ได้เธอน่ารักอย่างนี้เชียวเหรอ จริงเหรอ โอ้ยอย่าให้ฉันต้องโทรศัพท์ไปบอกดร.ชัยอนันต์ผู้บังคับการเธอเลยนะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กเสียสละมากมาจริงเปล่าลูก อาจารย์ก็จะพาเธอมาเหรอ ไหนอาจารย์อยู่ตรงไหนด่ะ อ้าวอาจารย์ เขาจะมาได้ไหม อุ๊ย เอามา2 วัน กลุ่มเดิมเหรอจ๊ะ เอ๊ะทำไมข้าพเจ้าอ่านจดหมายไม่เป็นอย่างนั้นนึกว่าจะมาเป็นรุ่นๆโอ้อย่างนั้นดีมากเลย มา2 วันชั้นเดียวคนเดียว กลุ่มหนึ่งมา2 วัน เอ้ยมีใครมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่อยากมายกมือขึ้น จะกล้าไหมโอ้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ดีเลย พรุ่งนี้ใส่ชุดนี้มาอีกก็ได้ ถ้าเผื่อโรงเรียนไม่อนุญาตให้ใส่เสื้อยืด นะ ดีมากเลย เป็นความสุขของคุณยายมากเลยที่จะได้หลานๆมาเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่เพราะจะได้แรงงานหรอกนะเพราะเธอจะเห็นถึงสิ่งที่เราจะบอก โดยวิธีการพูดไม่ได้เลย มันมีบางอย่างที่ได้จากการทำบ้านดินที่พูดยังไงก็ไม่เข้าใจอะลูก แต่มันต้องทำล่ะมันถึงจะสัมผัสได้ ถึงชีวิตของดิน มันต้องย่ำมันต้องเหยียบ มันต้องจับมันต้องสัมผัส พูดกันจริงๆก็คือ มันต้องเล่นดินน่ะ พรุ่งนี้มาเล่นดินเลยนะ โอเคถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ลูก พรุ่งนี้พูดเรื่องการทำบ้านดินตอนเช้าให้ฟังเป็นทฤษฎีหน่อยหนึ่ง เรื่องการทำบ้านดินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อาจารย์ดีมากนะวชิราวุธก็ควรจะมีห้องสมุดดินสักหลังหนึ่ง แล้วไม่ต้องไปใช้เงิน25 ล้าน บอกอาจารย์ชัยนันท์ว่า เด็กทุกคนในวชิราวุธจะเริ่มเห็นศักยภาพของการพึ่งตัวเองถ้าเขาสร้างสิ่งที่เป็นที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ได้ด้วยตนเองและนั่นหมายความว่าเราทำให้เด็กเริ่มรู้ว่าชีวิตเป็นอิสระได้เพื่อพึ่งตัวเอง และนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ชีวิตที่มันต้องอาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคนั้น เขาไม่ต้องหาเงินเพื่อที่จะซื้อมันเลย เรามีบ้านหนึ่งหลังเป็นหนี้อยู่10 ปีเรียนหนังสือ10 ปีแล้วไปเป็นหนี้อีก10 ปีเพื่อจะมีบ้านอีกหลังหนึ่ง โอ้ เหนื่อยไหม เราอาจจะไม่ได้อยู่บ้านดินหรอกแต่เราเริ่มเห็นถึงศักยภาพในการที่จะช่วยตัวเองมากขึ้นและถ้าเผื่อเราจะต้องอาศัยการใช้ชีวิตอย่างคนที่ต้องมีเงินเราก็รู้ว่าเงินเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสะดวกแต่เงินซื้อความสุขไม่ได้สุขต้องอยู่ที่การปฏิบัติ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ